เส้นนี้เป็นงานที่ลูกค้าส่งแบบมาให้เรา เอ่อ ให้เราประกอบตามที่ ลูกค้าต้องการนะครับ ก็จะมี เอ่อ ตัว ตัวหุ้มใช้หนังหุ้มหัวตรงนี้ เฉพาะตรงส่วนเนี้ยครับ ตรงนี้ แล้วก็ ที่เห็นดำๆนี้ก็คือเขาให้เราย้อมตรงขอบตลอดทั้งเส้นเลย แล้วก็ ปอกพวกนี้ครับ อะไรพวกนี้ แล้วก็ย้อมให้ทั้งหมด แล้วก็ รายละเอียดตรงเนี้ย เอ่อ จาก ที่เขาส่งมาเนี่ยมันเป็นการเย็บ ก็คือการเอาประกับออกมาก่อนนะครับ เอาประกับตัวคาบสายเนี่ยออกมาก่อน แล้วก็ เย็บไปล็อกหัว ล็อกหัวไว้ แล้วก็ค่อยเอาสวมเข้ามาอีกที แล้วยึดน็อตเข้าไปตัวเดียว แบบนี้ครับ ทีนี้ <coughs> เอ่อ ปัญหาของการยึดน็อตตัวเดียวเนี่ย ที่ร้านเราไม่ค่อยทำเนี่ย ก็เพราะว่าเวลาใช้ไปแล้วเนี่ย มัน พอหนังตรงรูเนี่ยครับ มันยืด มันจะเกิดอาการ คอน มันจะเกิดอาการหมุน หมุนไปหมุนมาคอน แล้ว เอ่อ มันก็จะมีปัญหา ตอนที่มันต้องรับแรงรั้งอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้ขาดก็จบเลย ก็เลย ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น เอ่อ เย็บทะลุเส้นให้ ซึ่งมันเป็นหนึ่งใน signature ของร้านเราก็คือ ก็คือการ ทำประกับให้มันทะลุร่วมลงไปในเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะไม่มีการคอน มันจะไม่มีการหมุนคอน แล้วก็มันจะทนทานมากๆ แล้วก็ตรงเนี้ยก็เป็นการเย็บแบบที่เขาส่ง เขาส่งมาให้เราเย็บแบบนี้นะ คือลายพวกเนี้ยมันเป็นลายของเส้นเลือดนะครับ ก็คือตรงเนี้ย ด้วยความที่มัน ด้วยความที่มันเป็น full grain นะครับ มันจำเป็นจะต้องมีเพราะว่า เอ่อ full grain ก็คือการที่ไม่ได้ขัด หน้าหนังนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ริ้วรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลายเส้นเลือดหรือรอยแผลเป็นเนี่ยอาจจะมีบ้าง ตรงนี้ก็เป็นพวกการเจาะรู ปลายตัดแบบที่เขาส่งมาตาม ตามที่ให้ดูครับ แล้วก็จะมีท้อง ท้องเนี่ยก็ ผมก็จะพยายามเบิร์นให้มัน ให้มัน เรียบที่สุดนะครับ แต่ส่วนมากแล้วมันก็มันก็เรียบครับ เพราะว่ามัน burn จริงๆ เส้นหนึ่งก็ใช้เวลา burn อยู่นาน เดี๋ยวดูงานขอบนิดนึง จากตรงนี้มันเป็นการ มันเป็นการขัดขอบครับ แล้วก็ มันเป็นฟอกฝาด ก็ ตรงนี้ไม่ได้ไม่ใช่สีทาขอบนะครับ ไม่ใช่สีทาขอบที่เราจะเห็นว่ามันเป็นสีทาขอบแบบนี้ครับ แบบงานกลุ่มโครม เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เห็นว่ามันเป็นสีดำก็เกิดจากการที่เราใช้สีย้อม แล้วลง ลงกำ ก็คือลงโทโคโนเล่ครับ แล้วก็ ขัดขอบ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะก็เป็นอันว่าคลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ